สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้วันที่ 22 มิถุนายน พศ 2565 นะคะ อัปเดตสินค้าหน้าร้านกันด้วยรถเล็กนะคะ B2440 24 แรงม้านะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ YouTube Channel วรทิพย์ แทรกเตอร์ค่ะ ขายรถแทรกเตอร์มือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรนะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ B2440 นะคะ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นรุ่นฮิตเนาะสำหรับตัวนี้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power แล้วเนาะแบบเครื่องยนต์นะคะ เป็นดีเซล 3 สูบตั้ง indirect injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 1,123 ซีซีนะคะจำนวนเกียร์ก็ 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ ทางร้านเรามีการเก็บสีให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อยางทั้ง 4 เส้นทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆแน่นอนเนาะสำหรับล้อยางนะ เราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะคะ ตัวนี้หน้าไมล์อยู่ที่821 ชั่วโมงการทำงานนะคะ 821 ชั่วโมงการทำงาน รถคันนี้จดทะเบียนปีพศ 2558 มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะเอาไปใช้งานได้ทันทีเลย ตัวนี้นะคะทางร้านเราติดตั้งอุปกรณ์ด้านหลังให้เป็นหางตัดหญ้าเดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมตามนี้เลยนะคะ เป็นหางตัดหญ้าขนาด 80 เซนติเมตรนะคะ ยี่ห้อชูสินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดังนะคะ เป็นหางตัดหญ้ามือสองสภาพดีนะคะก็ตัวรถพร้อมหางตัดหญ้านะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันก่อนเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแจ้งราคาให้ฟังกันเลยนะสำหรับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 240,000 บาทนะคะ 240,000 บาทเซ็ตอุปกรณ์ที่หนูแจ้งเลยนะ ราคานี้พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัด ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0899591339 หรือว่า 0875734727 ID Line น้ำตาล 2611 อยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่า location ทักมาที่ ID Line นี้ได้ตลอดเลย จะมาชมสินค้าตัวนี้ก็มากันได้เลยนะคะร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวัน 365 วัน จะมาชมของจริงโทรแจ้งกันก่อนนะคะ เพื่อสินค้าได้ถูกขาย ถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะสำหรับตัวนี้ระบบการทำงานทุกจุดเราเช็คแล้วนะคะ พร้อมใช้งานทั้งหมดนะ เช็คแล้วนะคะ พร้อมใช้งานทั้งหมดนะคะ ตัวนี้พวงมาลัย power นะ นี่ให้ดูในส่วนของยางหลังนะคะ ยางหลังเราก็เปลี่ยนให้ใหม่เนาะนี่ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะ ก็สามารถที่จะโอนมัดจำมาจองกันได้นะ 1 ถึง 20,000 นะ ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะร้านเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง Facebook นะคะของทางร้านไว้ทางขวามือนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะ มีสินค้าอื่นเพิ่มเติมมากมายเนาะเข้าไปดูกันได้นะคะ นี่แล้วก็ YouTube ช่องนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ตัวนี้ B2440 จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์ราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะตัวรถพร้อมหางตัดหญ้าราคาอยู่ที่ 240,000 บาทหรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวทักทายมาพูดคุยหลังไมค์กันได้นะคะทักทายมาพูดคุยหลังไมค์กันได้ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะตัวนี้พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดนะคะไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ YouTube ช่องนี้เนาะแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ